ดูครับแปดถึงเก้าตัวครับ เยอะมากครับนี่ครับ นี่ครับ เราเนี่ย อย่างสวยเลย อย่างสวยเลย จับเครื่องนะครับ อย่างสวยเลย
เอกศักดิ์ เสริมศรีเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพทางทะเลฉลามขาวถ่ายคลิปวาฬบรูด้า เขานับนับดูอ่ะน่าจะถึง แปดถึงเก้า ตัวนะคะพากันออกมาหากินปลาไส้ตันในทะเลบางแสนบริเวณเขาสามมุกค่ะโดยพี่เขาก็เปิดเผยว่าฝูงวาฬบรูด้าเนี่ยอพยพมาจากฝั่งตะวันตกฝั่งทางบ้านแหลมก็มาหากินบริเวณบางแสนอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางทะเลนะบริเวณนี้ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กรมประมงและทรัพยากรทางทะเลและธรรมชาติก็ได้มาสำรวจและประกาศให้ชาวประมงพื้นบ้านงดออกเรือในเขตที่มีวาฬซึ่งสำหรับฝูงวาฬบรูด้าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานับนับกันได้มีแค่เพียงหกตัวเองแล้วตอนนี้นับได้เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าพอสังเกตเนี่ยช่วงเช้าของเมื่อวานที่ผ่านมาลักษณะดูจากหางมันเนี่ยคาดว่าน่าจะมี
ตะวันตก
เก้าถึงสิบ ตัวนะคะถ้านักท่องเที่ยวสนใจไปชมวาฬบรูด้าแล้วเราก็สามารถติดต่อไปได้ที่เรือประมงพื้นบ้านที่หน้าหาดหรือไม่ก็สอบถามด้วยตนเองนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นไว้ให้ทางหน้าจอนะคะก็จะมีเรือนำเที่ยวมีกัปตันที่ชำนาญเชี่ยวชาญเส้นทางนะคะคอยให้บริการกันอยู่ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยเพื่อรับลูกค้าพาไปดูเนี่ย นับได้ประมาณเก้าถึงสิบตัวนะครับเพราะปีนี้มีลูกวาฬเกิดใหม่ หลายชุดนะครับก็ รอของกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อจะลงถ่ายรูปอีกทีเพื่อระบุรูปพรรณสันฐานนะครับและตั้งชื่อถ้าใครสนใจดูวาฬสามารถจะติดต่อเรือสปีดโบ๊ทหน้าหาดก็ได้ครับ หรือจะติดต่อ